ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายชินกรกิตติ์ นาคเสนนะครับ รหัสนักศึกษา หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สองศูนย์หกเก้า นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายเจ้าตัว Lab FreeBSD นะครับ แล้วก็ติดตั้งการติดตั้งเว็บ Apache Server นะครับ โดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ทำการโหลดเจ้าตัว FreeBSD จากตัวเว็บของมันนะครับ จากนั้นก็ไปสร้างตัวบูทที่ตัว Flash Drive นะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งในโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ โดยเราก็จะเลือกบูตไปที่เจ้าตัว ยู เอส บี ของเรา แล้วก็ไอ้ ยู เอส บี ของเราเนี่ยมันก็จะทำการบูตขึ้นมา แล้วเราก็เลือกนี่ครับหัวข้อตัวเลือกที่หนึ่ง จากนั้นเนี่ยมันก็เข้าสู่หน้า Welcome นะครับ โดยเราก็จะเลือกปุ่ม Install ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะโชว์ให้เราเลือก Key Map นะครับ โดยเราก็จะเลือกไปที่ Default ของมันนะครับ ก็กด Select ไปเลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะให้ตั้งชื่อ host name นะครับ โดยผมก็จะตั้งเป็น บี เอส ดี host แล้วกดโอเคไป จากนั้นเนี่ยก็จะให้ทำการเลือก partition ในดิสของเรา หรือว่า set set up disk ของเรา เราก็เลือกอันแรกไป แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าโชว์ในการ manage ในการ create delete เจ้าตัว disk ของเรา แล้วเราก็กด finish ไป จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการติดตั้ง FreeBSD นะครับ โดยมันก็โชว์ process ของมัน แล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการให้เรา set password root นะครับ ก็คือเป็นแอดมินของเครื่องนี้ ก็คือเราก็เซตค่าไป จากนั้นมันก็จะทำการ reboot ขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็ให้ทำการ config เจ้าตัว network ก็คือมี ไอ พี วี สี่ ก็คือเรากด yes ไป แต่ว่าเป็น ไอ พี วี ซิก เนี่ยเราก็จะกด no แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเป็นการ set time แล้วก็ date นะครับ ก็คือให้เครื่องเรารู้ว่าเราเซตวันเวลาอะไร แล้วกดเซตไป จากนั้นเนี่ยก็เขาก็จะให้เซตเจ้าตัว user ที่จะล็อกอินในเครื่องนี้ แล้วก็ create user ของเราไป เสร็จแล้วมันก็ complete เรียบร้อย ก็ทำการ reboot มันขึ้นมาอีกรอบ ซึ่งพอ reboot ขึ้นมาเนี่ย มันก็โชว์เป็น หน้าเหมือน Terminal ก็คือเรายังไม่ได้ติดตั้งเป็น FreeBSD Desktop เราก็ทำการ ติดตั้งโดยมีขั้นตอนดังนี้ก็คือมี ทั้งหมด สิบเก้า ขั้นตอน ก็ มีอะไรบ้างก็มีการ install nano มีการ install xorg อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เซตไปแล้วก็ทำการ reboot ขึ้นมา ต่อไปเนี่ยผมก็สอนทำการติดตั้งเว็บ
ครับ ต่อไปผมก็จะมาสอนการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยผมก็จะจะติดตั้งเป็น อ่า Apache Server นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ย เราก็ต้องล็อกอิน เป็น แอดมินก่อน แล้วก็ เราก็จะใช้คำสั่ง pkg up update ก่อน เพื่อเช็คว่าระบบเนี่ยมีการอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็ทำการ อัปเกรดมัน อ่าของผมก็จะโชว์ว่าเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ pkg upgrade จากนั้น รอให้มันทำการอัปเกรดเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว Apache โดยจะใช้คำสั่ง pkg install Apache ยี่สิบสี่ อย่างเนี้ยของผมก็ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ย เราก็ทำการ sync เจ้าตัว Apache ให้เป็น yes นี่ก็ขึ้น yes เรียบร้อย จากนั้น เราก็จะทำการ start service เจ้าตัว Apache ตัวนี้ ก็คือใช้คำสั่ง service Apache ยี่สิบสี่ แล้วก็ start โอ้ พิมพ์ผิดพิมพ์ผิด อ่าต้อง นี่ นี่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ มันก็ start service Apache ที่พอร์ต loopback ก็คือ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เป็น local host เราก็มาดูกันว่า ไอตัว service เนี่ยมัน start หรือยังก็ไปที่เว็บ นี่ ก็ทำการเข้า localhost ปึ๊บ อันนี้เรียบร้อยโชว์เรียบร้อยแล้ว เวลาเราต้องการแก้ไข หน้าเว็บเนี่ย เราก็ต้องไปที่ drive drive นี้ก็คือเข้าไปที่ ยู เอส อาร์ แล้วก็ local แล้วก็ World Wide Web แล้วก็ Apache ยี่สิบสี่ แล้วก็เข้าที่ Data Index เนี่ยก็จะเป็นตัวแสดงเว็บไซต์ของผมก็คือเว็บนี้ เป็นการแสดง list เจ้าตัว โอ เอส แล้วก็ตัวเวอร์ชัน ผมก็ชื่อชินกรกิตติ์ นาคเสนนะครับ ตามนี้ที่อาจารย์ได้สั่ง อันนี้ก็เป็น loopback นะครับ ก็คือ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็แสดงเหมือนกัน แล้วเราก็สามารถ stop service ได้ โดยใช้คำสั่ง เดิมเลยเปลี่ยนจาก start เป็น stop นะก็ stop ก็ลอง refresh ดู ก็นี่เห็นไหมครับ เว็บก็ไม่ขึ้นแล้ว ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ